เขาบอกว่าถ้าเป็นยูทูบเบอร์นี่ต้องพูดคนเดียวใช่ไหม ใช่ไหมเขาบอกว่าบางทีเดินไปคนเดียวเมื่อก่อนไม่เคยเคยทำ
ต้นคำไงคือเก่า
ต้องมาสุกก่อน ว่า
สิบปีแล้วติดพ่อใหญ่จมเป็นเป็นคือ เมื่อบ้านมื้อนึงก็จนว่า จังซี่แหละอีสาน
อ้าวนั่นมันจบ
เป็นว่าสิ
ฮะ
จบบ่ที่จบ
นั่นแหละ
ให้
ของอาจารย์
ให้ให้อีตา
เอาจารย์แม่ไม่
ตาเราบ่ซา
ก็ย้ายก็ย้ายมาเอแบค
เออให้
ก็ไปอยู่เมืองนอกก่อน ได้แค่ปว ได้แค่ diploma ของสิงคโปร์ แต่มันเทียบบ้านเราก็ปวส
นั่นดิ
ถ้า diploma ใช่ไหมแต่ว่าก็ไปไปทำงานได้
ก็เลยบอกว่าอะไรยังง่ายร้าย นั่นก็ขึ้นหอดกันเห็นว่าน้ำตาออกนะ หมอได้เอาน้ำตาอันนี้เสียน้ำตาให้
อืม
ถ้ารู้อยู่คุณตาย
ต้องทาเบิ่งมันสุกก่อน
นี่ยินแต่เพิ่นเว้าว่า
โรงพยาบาลแถว
ลุงเข้าเนาะ
ต้องคิด
มวยเรียบร้อยแล้วครับ
ตายหมอก็ว่าทำเป็นมาไปเมื่อนั้นตาย โอ้ยเรามองถึงเหนียวค่ะเหนียวติดเราก็บอก
เจ้าแล้วผีมันยังนี่
อ่าไม่รู้
หลายอยู่ด้วยนี่
กินอย่างนี้แหละใช่ไหม
อ่อนๆเนี่ยเนี่ย
เออก็บอกว่าจะถ้ามาจะให้ซื้อ
อ่อน
ฝากซื้อส้มตำมาด้วย
นั่นนะเอาเอาเอากิ่งนั่นดิ
เอามาอ้อนมาแก้กัน
ไหน
นั่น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 
เนี่ยเหรอ กิน
ให้ให้เพิ่นคล้องมาให้เพิ่นเอาไม้คล้องมา
กินอย่างนี้เหรอนาตา
โอ้ยหน้าตามากเลยเด้
แซ่บนี่
นี่เหรอ
บอนที่หน้าตาซื้อไว้น่ะปลูกไว้พ่อเพิ่นถามที่ตัดบ่บ่ให้ตัด
นี่อ่อนๆเนี่ยกินหลายทั่ว
เอาเอากิ่งนั้นให้ค่อยเนี่ยกันค่ะ ไปกินกับส้มตำ มาบ้านหลาน พอดีลุงเขาไม่สบายก็เลยแวะมา มาเยี่ยม แต่ลุงเขาอยู่ไอ
เขาบอกว่าถ้าเป็นยูทูบเบอร์นี่ต้องพูดคนเดียวใช่ไหม ใช่ไหมเขาบอกว่าบางทีเดินไปคนเดียวเมื่อก่อนไม่เคยเคยทำ
ค่ะนั่นน่ะนั่นน่ะกิ่งไอ้ก้านนั่นน่ะ
อ๋อนี่เดี๋ยวให้แกเอาไหม อันนี้ครับ
กินได้เบิดแล้วแต่ว่ามัน
เอาแก่น้ำอ่อนน้ำ
ไหนเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่นี่
ก็ตอนอุ้ย ก็ตอนที่ เราก็เจอกันล่าสุดก็ตอนไหนอ่ะก็หลังจากที่แยก
นั่นนั่นแหละไปไปไปตอนที่ย่าเสียนั่นแหละ
เออ
ดูไหม
ตอนนี้ก็เลิกทุกอย่างแล้วหน่อยอ่ะ
ดีแล้ว
แต่ก็อ้วนขึ้นนะ เลิกบุหรี่เลิกเหล้าไม่กินละ
แต่เอ๊ะตอนนั้นนะตาว่า
ผอมอะ ตอนนั้น
ใช่ใช่
เลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกทุกอย่างแล้วตอนนี้ไม่เอา
ก็โอเคหน่อย อนาคตข้างหน้าเราเนาะ
นะ
มันมองไม่เห็นแต่เราทำทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ได้รวยเหมือนน้าตา นะ พอแล้วมั้ง
อ่าพอละ
เนี่ยวางอยู่แล้ว นู่นวางมาอย่างนี้มันแต่ไปเอาถุง น้าตากินข้าวปะ
ไม่หรอกเดี๋ยวเธอทำน้าตึงก็เผื่อน้าตึงอยาก
นี่ไงเอาอันนี้ไปด้วยเนี่ย เอาอันนี้ไปด้วยไหม
ไว้ประคำใช่ป่ะ
เอาเอา
ต้มใส่ไก่
บ่อที่เอามาขามหน่อย
ว่าใบมันไหม
เอาไปด้วยนะ
ใบบ่เอา โอ้ยยิ่งหักเลย
ล่า ล่าสุดนี้มันกัดกระต่ายตายสามตัวมันกินหัวกินไส้หมดเลยนะ
น้าหน้าตาน่ะชอบนะหมากับแมวอ่ะแต่ว่าหน้าตาเลี้ยงไม่ได้เป็นภูมิแพ้ไง
บ้าที่สุดเลย
นั่นดิแนวไหน พระเจ้าท่วมกำลัง กินเมียงกินเอียงน้องนุ่ง
มาบ้านหลานนะคะ มาเยี่ยมคุณลุงกับคุณป้า
จ้า ต้นขามมีหมดเศรษฐกิจพอเพียง
ป้านะคะ พี่สาวของสามี อยู่ข้างล่างนะคะ ให้หลานๆเขาขึ้นต้นไม้เอามาขามให้
มีแต่ของอันนี้แหละคือ
<laughs>
ที่เรากระถินริมรั้ว
ของของมากเลยค่ะของชอบ มันหากินยากเลยป้า
บอก
แถวบ้านหนูหากินยากเลย
โอ้ยพี่มีพอได้กิน
เออเดี๋ยวไปเอาถุงให้
อ่ะสังเกตมาจะไม่ค่อยเน้น
น้าตาเธอ
กระถินริมรั้ว
จะจะไม่ค่อยเน้นอีหยัง เน้นกระถินมะขาม โอ้ยจับดีๆเด้อ
ยามหม่องบ่มีกับบ่มีเด้
แม่นอยู่จ้ะ
ยามยังซื้อเขากับแพงเพียง
แม่น
ปัญญามีกินเบือดเดียว ผมไปบ้านมังหันกับได้บักขามตัวขึ้นมา
แม่นอยู่เนาะ
บอก
อืม
ลูกมันนี่ปีนี้เพิ่นอันเพิ่นตั้งศาล
มาถูกแม่ผม
เออเอาหินใส่แล้วเหมือนมันสะอาดเนาะหยิบเนาะยิ้มเนาะ
เพียงผีมันเข้าในบ้าน
อ๋อน้ำเข้าแมันบอกป้า
โอ้น้ำเต็มเลยปีนี้น้ำหลายกว่าทุกปี อันนี้ลูกมะขาม
อืมเอาใส่อันนี้ไปก็ได้
หาหาถุงเล็กๆใส่ เอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่น
ไม่ไปซื้อใหม่ได้ไม่เป็นไรให้
ไม่เอาหน่อยไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เอาไม่เอา
ไม่มีโอ้ยมันจะพอเหรอ
เอาไปกองไว้ในรถก็ได้
โอเค
ใส่ถุง
แล้วก็เอามะขามเออ
โอ้ยจับดีๆเด้อคนขึ้นมาต้นมะขามนะ
เออเดี๋ยวหลังคาพังนะ
<laughs>
ไป หลังคาพังนี่ซ่อมเยอะนะเนี่ย อ่ะแล้วพี่ยิ้มเราจะฉาบปูนเหรอทีเนี้ย
นั่นคือทางนั้นเด้ข้าวเดียวนี่เพิ่นกันเอาหินกับทรายลงได้
เหรอ
เออน้ำมันเข้าอันนี้ก็เอา
ดูดิดูดิอันนี้เขาทำนาได้ตลอดเลยคือข้างบ้านเขาอันนี้ตรงนี้มีน้ำคลองใช่ปะ เนี่ยเขาก็ทำนาคือเขาเกี่ยวเสร็จอ่ะคือ ก็ทำก็คือทำต่อได้เลยอ่ะคือไม่ต้องเหมือนบ้านเราอ่ะ
อืม ใช่ใช่
บ้านเราต้องรอปะรอเป็นปีไหม อันนี้คือเออเขาเรียกนาอะไรนาปัง
บ้านน้าตาก็มีทั้งนาปังนาปี
แต่ว่ามีน้ำตลอดใช่ปะ
มีน้ำตลอด
เออถ้ามีน้ำตลอดก็ดีไง
อ่ะพี่สาวที่บ้านอ่ะเขาทำนาปังตลอดแต่ช่วงนี้กรีดยางพารา
เนาะ โอ้
อ๋อ
เพราะว่าเขามี
เจ้าเศรษฐกิจดีเนาะ
เขามีสวนยางพารา
อืม
ช่วงกรีดยางเสร็จเขาก็ทอผ้าขาย
อ่า
เออแม่น
ที่บ้านนะคะงานงานเขาทำตลอดปี
โอ้กระถินริมรั้วกระถินริมรั้ว
ก็ก็ช่วงหนูไปออกร้านนะป้าหนูก็เอาผ้าคามพี่แหละเอาลงมาขาย
โอ้มา
ไปขายคู่กันกับดอกไม้
แล้วตาอยู่อำเภออะไรนะสกลอยู่สก
อยู่สกลอำเภออากาศ
อ๋ออำเภออำนวยอากาศเอ๊ะ
เพื่ออากาศ
อากาศอำนวย
อากาศอำนวยเออ
ไปไปพ่อติ๋มอยู่ตัว พี่น้องเพิ่น
อ๋อพี่
ติ๋มก็
ไอ้
ติ๋ม
ติ๋ม
พี่ติ๋มอะนะ
เออ
เพิ่นเป็นหมู่ในเฟซบุ๊กกับหนูอยู่
เออตอนนั้นไปอันนั้นโอ้น้าแม่บ่ได้อัน
อันนี้
ได้มาโดนแล้ว
ไม่ต้องไปเลย
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้าน พี่ลูกพี่ลูกน้องเนาะ
เพิ่นเข้ามาทักในเฟซบุ๊กอยู่แล้วก็ไปเบิ่ง
บอก ผัวเพิ่นก็ได้เป็นผอหมู่เดียว
ไปเบิ่งไปเบิ่งอีหยังเนาะพ่อที่เพิ่นล่ำอ่ะ อ่าที่เพิ่นเป็นหมอลำอ่ะนะ
อ๋อวีรพงษ์วงศิลป์
เออเพิ่นไลฟ์สดตลอดหนูก็เบิ่งเพิ่นอยู่
เออเออเออ อันปู บ่แม่นปูเนาะอ้ายพี่ชาย
อ่าพี่ชายพี่พี่ติ๋มเพิ่น
รุ่นเดียวกันอันผู้อันผู้ ผัวเพิ่นน่ะ
อ๋อ
เพิ่นชัด โรงเรียนอยู่ชั้นเดียวกันเด้แต่ว่าเพิ่นได้หนังสือได้หนังสือเด้บ่คือได้หลายเถอะวะคุณน่ะมีผู้เอาให้
เพิ่นขึ้นให้เอาหลายคักอยู่ยังวะ
ถ้าก่อนลูกชายล่ะ ขึ้นเลยบักหลาบักลอย อืม
ทำงานน้ำเอ้ยเพิ่นนั่นแหละ
อืม
เอาดีๆเด้อ คนขึ้นมะขาม
เออขอบใจหลายๆที่อันนี้
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เออ ที่ผู้ขึ้นให้ลูกชายหล่าครับคนเพิ่นก็เอาเมื่อให้เนาะลูกให้หลานกิน มะขามหายากอยู่เด้เนาะ
แม่นอยู่จ้ะป้า
อันนี้คือพ่อได้อยู่ได้กินวะมาโดนร้ายจนเป็นหน่วยหลาย อันนี้อ้อมหมูใส่หวาย
อ๋อ
อันนี้อ้อมเขียดน้อยอันนี้ มันยังไม่เห็นโตเขียดน้อยอยู่นี่เบิ้ง คนไห้เบิ้งอ่ะเขียดน้อยมาแต่บ้านเฮานี่ใส่ผัก <laughs> อันนี้ลูกมะขาม มีแต่เก็บอยู่ใกล้ๆนี่ละหัวห้าวเฮานี่ละ
อันนี้อยู่กับป้านะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
ได้ จ้า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ